วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอังคารที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก by อาเพียวบอลเต็งนะครับวันนี้นะครับวันอังคารบอลค่อนข้างน้อยเลยนะครับตอนนี้ลีกใหญ่ๆของยุโรปนะครับก็ปิดฤดูกาลกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยวันนี้นะครับคู่ที่เราหยิบยกมาวิเคราะห์ให้นะครับก็เป็นสวีเดนดิวิชั่นหนึ่งนะครับโดยเป็นคู่ระหว่างอาราฟอสนะครับที่จะเปิดบ้านพบกับ เอฟ ซี โทฮัสตันนะครับก็เป็นลีกสวีเดนดิวิชั่นหนึ่งนะครับโดยจะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับก็ก่อนเราจะไปวิเคราะห์เกมกันวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอาเพียวบอลเต็งของเรากันด้วยนะครับและสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นนะครับหรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับสามารถแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะครับหรือจะแอดไลน์อาเพียวของเรานะครับ แอท เอ อาร์ อี พี ยู อาร์ อี อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับก็สำหรับผลงานของเราเมื่อคืนนี้นะครับในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับที่ผมได้เข้าไปลงบิลไว้ให้นะครับก็ถือว่ายังบวกกันอยู่นิดหน่อยนะครับสำหรับผลงานเมื่อคืนนี้นะครับส่วนสำหรับท่านใดนะครับที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แล้วทักมาขอเข้ากลุ่มของเรากันได้เลยนะครับในกลุ่มเราเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับพร้อมพาทุกท่านบวกไปด้วยกันนะครับท่านใดที่ยังไม่รู้นะครับเทคนิคการลงทุนที่ถูกต้องเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาสอบถามเพิ่มเติมกับทางเราได้เลยนะครับเราบอกหมดไม่มีกักแน่นอนนะครับพร้อมพาทุกท่านบวกไปด้วยกันนะครับท่านใดที่ยังกดเองแล้วยังเสียมากกว่าได้อยู่นะครับก็ลองมาอยู่ในกลุ่มของเราดูนะครับผมก็รับประกันได้เลยนะครับถ้าเข้ามาแล้วตามทุกวันนะครับบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องนะครับสรุปผลสิ้นเดือนทุกท่านจะบวกมากกว่าลบกันแน่นอนนะครับท่านใดที่อยากบวกไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปพบกันได้ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับเราก็มาดูคู่ของเราในวันนี้นะครับเราไปดูผลงานที่ผ่านมานะครับทางฝั่งเจ้าบ้านอาราเฟิร์สกันก่อนนะครับทางด้านเจ้าบ้านอาราฟอสนะครับผลงานนัดล่าสุดของพวกเขานะครับเป็นการบุกไปแพ้ให้กับ เอฟ ซี โทฮัตตันไป สี่ ประตูต่อ สาม ในบอลถ้วยนะครับและสำหรับ ห้า นัดหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านนะครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัดแพ้ไป สอง นัดนะครับโดย ห้า นัดหลังสุดนี้นะครับพวกเขาถือว่าเป็นทีมที่ทำเงินทีมหนึ่งเลยนะครับโดย ห้า นัดหลังสุดสามารถทำเงินไปได้ถึง สี่ นัดนะครับเสียไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับแต่ทางด้านเจ้าบ้านอาราฟอสนะครับผลงาน สอง นัดล่าสุดของพวกเขานะครับเป็นการแพ้ไปด้วยกันทั้ง สอง นัดนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับ เอฟ ซี โทฮัตตันนะครับผลงานนัดล่าสุดเป็นการเอาชนะทางด้านอาราฟอสไปได้ สี่ ประตูต่อ สาม ในบอลถ้วยสวีเดนคัพนะครับส่วน ห้า นัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้เพียง สอง นัดนะครับแล้วก็เสมอไปอีก สาม นัดนะครับโดย ห้า นัดหลังสุดนี้นะครับผลงานค่อนข้างหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่นะครับ แต่สิบนัดหลังสุดของทางด้านทีมเยือนโทฮัตตันนะครับถือว่ามีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับโดยสิบนัดหลังสุดนะครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงเจ็ดนัดนะครับเสมอไปสามนัดแล้วสิบนัดหลังสุดนี้นะครับยังไม่แพ้ให้กับใครเลยนะครับถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับผู้มาเยือนโทฮัตตันในช่วงสิบนัดหลังสุดนะครับส่วนทางด้านคู่นี้นะครับผลงานที่ทั้งคู่พบกันนะครับคู่นี้เคยพบกันมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับก็คือนัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับที่พบกันในบอลถ้วยสวีเดนคัพนะครับก็เป็นทางด้านโทฮัตตันนะครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อสามนะครับก็ผ่านเข้ารอบบอลถ้วยไปนะครับและสำหรับอันดับตารางคะแนนในคู่นี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านอาราฟอสนะครับลงเตะในลีกไปสิบเอ็ดนัดนะครับชนะสี่เสมอสองแพ้ห้ายิงแปดเสียสิบสี่มีสิบสี่คะแนนรั้งอันดับที่เก้าของตารางคะแนนตอนนี้นะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนนะครับ เอฟ ซี โทฮัตตันนะครับลงเตะไปสิบเอ็ดนัดโดยเป็นการชนะแปดเสมอสามยังไม่แพ้ใครเลยนะครับยิงได้ยี่สิบหกเสียห้านะครับมียี่สิบเจ็ดคะแนนรั้งอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนอยู่ตอนนี้นะครับโดยเรทราคาในวันนี้นะครับที่เปิดออกมาให้เป็นทางด้านทีมเยือนนะครับ เอฟ ซี โทฮัตตันนะครับต่ออยู่ที่หนึ่งลูกบวกสิบนะครับโดย over กับ under คู่นี้เปิดอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับในขณะที่เรทราคาหนึ่งคูณสองในคู่นี้ที่จ่ายออกมานะครับก็ให้เป็นทางด้านผู้มาเยือนโทฮัตตันนะครับดูดีกว่าชัดเจนนะครับโดยทางด้านเจ้าบ้านอาราฟอสนะครับถ้าชนะจ่ายอยู่ที่ สี่จุดเก้า เท่านะครับส่วนทางฝั่ง เอฟ ซี โทฮัตตันนะครับถ้าชนะนะครับจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่าเท่านั้นนะครับในเรทหนึ่งคูณสองคู่นี้นะครับที่จ่ายออกมาตอนนี้นะครับให้เป็นทางด้าน เอฟ ซี โทฮัตตันนะครับดีกว่าทางด้านอาราฟอสอยู่ถึงสามเท่าด้วยกันนะครับแล้วสำหรับทางด้านผู้มาเยือน เอฟ ซี โทฮัตตันนะครับผลงานในการลงเล่นเป็นทีมเยือนของพวกเขานะครับห้านัดหลังสุดนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเก็บชัยชนะไปได้สามนัดเสมอไปสองนัดนะครับสามนัดล่าสุดของ เอฟ ซี โทฮัตตันนะครับที่ลงเล่นเป็นทีมเยือนก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอไปสองนัดนะครับห้านัดหลังการออกไปเยือนนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะครับอาราฟอสนะครับผลงานในการลงเล่นในบ้านของตัวเองห้านัดหลังสุดนะครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปสองนัดนะครับแต่สามนัดล่าสุดในการลงเล่นในบ้านนะครับถือว่าทำได้ดีนะครับเก็บชัยชนะไปได้สองเสมอหนึ่งนะครับสามารถทำเงินไปได้สองเสียไปหนึ่งเหมือนกันนะครับถือว่าผลงานในบ้านสามนัดล่าสุดนะครับก็เริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางนะครับสำหรับทางด้านเจ้าบ้านอาราฟอสนะครับโดยคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าผลงานโดยรวมในฤดูกาลนี้นะครับเป็นทางด้านทีมเยือนนะครับ เอฟ ซี โทฮัตตันที่ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ที่ทำได้ดีกว่านะครับแล้วทางด้านเจ้าบ้านอาราฟอสนะครับพวกเขาก็เพิ่งเลื่อนชั้นนะครับขึ้นมาเล่นในสวีเดนดิวิชั่นหนึ่งในปีนี้เป็นปีแรกนะครับก็ถือว่าผลงานนะครับผมให้เป็นทางด้านผู้มาเยือน เอฟ ซี โทฮัตตันนะครับที่ทำได้ดีกว่าในฤดูกาลนี้นะครับแล้วตอนนี้นะครับพวกเขาก็รั้งจ่าฝูงของตารางคะแนนอยู่ตอนนี้นะครับผมมองว่าวันนี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านนะครับไม่น่ารอดไปได้นะครับ คู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับอยู่ไปทางฝั่งผู้มาเยือน เอฟ ซี โทฮาตันนะครับต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับอย่างแย่สุดๆนะครับผมก็มองว่าหนึ่งลูกมีแน่นอนนะครับเราไปลุ้นกินเต็มที่ลูกที่สองกันได้เลยนะครับก็ถ้าลูกแรกมาไวนะครับผมมองว่าน่าจะไหลแน่นอนนะครับคู่นี้อยู่ไปทางฝั่งผู้มาเยือนนะครับ เอฟ ซี โทฮาตันวันนี้น่าจะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้ไม่ยากนะครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหนึ่งคู่ของเราในวันนี้นะครับที่หยิบมาฝากให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็หวังว่าจะทำเงินทำกำไรให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับขอให้ตื่นมารับเงินกันทุกคนนะครับส่วนท่านใดที่อยากได้แนวทางบอลเต็งกับสเต็ปแบบ วี ไอ พี นะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเรากันได้เลยนะครับกลุ่มเราเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านใดที่ยังกดเองแล้วยังเสียมากกว่าได้อยู่ตอนนี้นะครับก็ลองมาอยู่ในกลุ่มของเราดูนะครับผมก็รับประกันได้เลยนะครับถ้าเข้ามาแล้วตามทุกวันนะครับบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องนะครับสรุปผลสิ้นเดือนนะครับสมาชิกทุกท่านจะบวกมากกว่าลบกันแน่นอนนะครับท่านใดที่อยากบวกไปด้วยกันกับเรานะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับส่วนคลิปหน้านะครับเราจะหยิบคู่ไหนมาวิเคราะห์กันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอาเพียวบอลเต็งของเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ